คุณรู้ไหมว่าเคยมีสงครามที่ชนะได้เพราะแมว เรื่องนี้เกิดขึ้นในปี ห้าร้อยยี่สิบห้า ก่อนคริสต์ศักราช ในสงครามระหว่างอียิปต์กับจักรวรรดิเปอร์เซีย ตอนนั้นกษัตริย์แคมไบซิสที่สองได้ค้นพบจุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุดของชาวอียิปต์นั่นคือ ความรักที่มีต่อแมว ในอียิปต์โบราณ แมวไม่ได้เป็นแค่สัตว์เลี้ยงธรรมดา แต่พวกเขาเคารพแมวในฐานะตัวแทนของเทพีBastet ซึ่งเป็นเทพแห่งความรักและการคุ้มครอง ในตอนนั้น ถ้าใครทำร้ายแมวจะถูกลงโทษสถานหนัก และด้วยความรู้นี้ ในสนามรบที่เมืองเปลูซิอุง ชายแดนระหว่างอียิปต์และเปอร์เซีย ฝ่ายเปอร์เซียก็เลยให้ทหารของพวกเขาวาดภาพแมวลงบนโล่และชุดเกราะ ยิ่งไปกว่านั้นพวกเขายังพาแมวจริงๆไปแนวหน้าในสนามรบอีกด้วย เมื่อทหารอียิปต์เห็นมีแมวเต็มไปหมด พวกเขาเลยไม่กล้าสู้เต็มที่เพราะกลัวว่าถ้าพลาดไปทำร้ายแมวจะเป็นบาปหนักและทำให้เทพีโกรธ ผลก็คืออียิปต์แพ้สงครามในครั้งนั้น เหตุการณ์นี้ถูกจารึกว่าเป็นการใช้จิตวิทยาในสงครามที่ชาญฉลาด และหลังจากการพ่ายแพ้ครั้งนั้น เมืองแห่งนี้ยังถูกขนานนามว่าเป็นสนามรบที่เต็มไปด้วยกระดูกอีกด้วย